สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motors อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็เป็นรถไฮไลท์เด็ดๆอีกคันหนึ่งนะครับ เรียกว่าเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยเอารถตัว Fortuner GR Sport ไปใช้เรียบร้อยแล้วนะ ที่เรารีวิวกันเมื่อสักประมาณอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณลูกค้าก็ใจดีอุตส่าห์เอารถคันนี้เนี่ยมา turn ด้วยนะ คันนี้เนี่ยก็เป็นรถที่เรียกว่าฮอตไม่แพ้กัน Toyota Fortuner Legender รถคันนี้ปี 20 นะ ก็เรียกว่าใช้ไปประมาณสักปีเศษๆพอเห็น GR Sport ของผมเท่านั้นแหละ มาขอแลกเลย รถคันนี้ก็ยังสดกริบเลย ผมก็ยังแปลกใจคุณลูกค้าเนี่ยโอ้โห มาขอแลก GR Sport แสดงว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ GR จริงๆนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็เลยเอารถของคุณลูกค้าคนนั้นเนี่ยเอามา present เลยเพราะว่าจริงๆ รถแทบจะไม่ต้องเก็บงานเลย รถสวยกริบเลยนะฮะ เป็นรถปี 20 นะ Fortuner Legender เครื่อง 2008 4 Wheel Sigma 4 นะครับ เป็นตัวท็อปเหมือนกันแหละนะครับ ออกห้าง 1,839,000 บาทนะ สวย ๆ อย่างนี้เลยดุๆอย่างนี้เลยนะครับ ไฟหน้านี่สไตล์เดียวกับ GR Sport อยู่แล้วนะ แล้วก็ตัวนี้ได้สีดำมันจะดุมากเพราะกลืนไปกับกันชนหน้ากระจังหน้าก็เป็นสีดำอยู่แล้วนะ ถ้าเป็นสีขาวนี่กระจังหน้าเขาจะเป็นสีดำอย่างเงี้ยมันก็จะตัดกัน แต่นี่เป็นสีดำมันก็จะกลืนกันหมดเลยนะ ดูโหดมาก มีไฟตัดหมอกตรงนี้อยู่ 1ตำแหน่งนะครับ ข้างหน้าโลโก้โตโยต้าขนาดใหญ่เลยอย่างที่เราเห็นนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นชายล่างแบบเรียกว่ามีกาดด้านล่างอยู่นะครับ สีเงิน คือดูรวมๆเนี่ยดุเพราะว่ามันเป็นสีดำเหมือนกับสีดำล้วนทั้งคันนะ ตัดกับสีเงินเลยนะครับ ด้านข้างเนี่ยเราจะเห็นนะครับล้อแม็กนี่สไตล์ Legender ก็ล้อแม็ก 20 นิ้วเลยนะครับ อันนี้สวยงามนะ ลายใหม่ด้วยนะ two-tone แล้วก็นี่ กล้องมีเต็มรอบคันเลยนะครับ คันนี้จะบอกอย่างนี้นะครับ มีกล้อง 360 ให้ดูด้วยนะครับ อันนี้รถคันนี้เรียกว่าจัดเต็มมาจริงๆ พร้อมกับด้านข้างเนี่ยเจ้าของเดิมเนี่ยเขาติดที่กันรอยนะ ตรงประตูทั้ง 4 บานไว้ให้ด้วยของโตโยต้าแท้เลยนะ ดีเวลาเราจะขึ้นรถลงรถเนี่ยมันจับมันไม่เป็นรอยข่วนที่ตรงขอบประตู อันนี้ก็เรียกว่าได้มาเลยนะกับตัวรถเลยนะครับ ด้านท้ายอย่างที่เราเห็นนะครับ ไฟท้ายทรงใหม่นะ แล้วก็ตรงนี้เป็นสีดำกลืนกันไปหมดเลยนะ ดูดุมากพร้อมโลโก้ 2.8 Legender Sigma 4 ขับ 4 นะครับ อันนี้ก็จะบ่งบอกว่าเป็นตัวท็อปนะ ไฟท้ายตัวนี้จริงๆผมชอบมากสวยนะ เพราะว่าไฟเลี้ยวรุ่นใหม่เนี่ยมันเป็นแบบ sequential เรียบร้อยแล้ววิ่งเวลาเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยโอ้สวยเดี๋ยวจะให้ดูด้วยอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับ ด้านในกุญแจก็จะเป็นแบบ keyless นะ มีโลโก้ Fortuner อย่างนี้อยู่นะครับ Legender ก็จะเป็นโทนสีเงินเงินอย่างเงี้ยเงินตัดดำนะครับ นี่ข้างในกิฟอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยคือรถสดใหม่จริงนะ ภายในกิฟอย่างนี้เลยครับ ภายใน Legender จะออกเป็นโทนสีดำตัดกับสีขาวนะ มันจะดูแบบหรูหราเน้นหรูหราเลยนะครับ แล้วก็มีพลาสติกพ่นโครเมียมสีแบบออกเงินเทาเนี่ยตัดมาแล้วก็ที่ชอบก็คือมี นี่นะครับ Ambient Light อยู่ด้วยนะ Legender จะมี Ambient Light มาให้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นมาดูกันนะครับ คันนี้อย่างที่ผมบอกสดใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวดูเลขไมล์กัน เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 28,000 เห็นไหมฮะ ก็รถมือเดียวจริงๆนะ วิ่งอยู่ 28,000 จริงๆ วิ่งไม่เยอะหรอก เพราะว่ารถประมาณปี 20 ปีนี้ปี 22 แล้วก็ประมาณปีเศษๆเกือบ 2 ปี แต่ 28,000 นะ ก็เรียกว่าใช้งานตามปกตินะครับ ภายในเนี่ยหรูหราตามสไตล์ Fortuner เลย เพราะเป็นตัวท็อปนะครับ ได้ลำโพง JBL รอบคันนะ เครื่องเสียง JBL นะ อันนี้เฉพาะตัวท็อป Legender เท่านั้นถึงจะได้ชุดเครื่องเสียง JBL นี้มานะครับ จอเป็นจอขนาดใหญ่อย่างที่เราเห็นนะ นี่เป็นจอใหม่เลยเรียบร้อยนะครับ ฟังก์ชันต่างๆ ใช้อะไรได้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับบลูทูธวิทยุสั่งงานด้วยเสียงนะครับ Apple CarPlay ใช้ได้ Android Auto ใช้ได้นะ ไม่ว่าจะใช้ iPhone นะครับ หรือว่าใช้โทรศัพท์ระบบ Android นะ ใช้ได้หมดเลย อันนี้เจ๋งมากเลย แล้วก็จริงๆ ก็สามารถลิงก์ใช้พวก Google Map อะไรได้สบายๆเลยนะครับ แอร์นะด้านล่างเป็นแอร์แบบดิจิตอลนะครับ One Zone แต่ว่ามีแอร์แยกด้านหลังให้นะครับ ที่ติดตั้งมาเพิ่มเติมก็คงจะเห็นเป็นนี่ ตรงนี้มีเป็น power outlet ให้หนึ่งตำแหน่ง แต่ที่เขาติดตั้งมาเพิ่มก็คือตรงเป็นตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น USB แบบ USB-C นะ นี่ลูกค้าติดตั้งมาเองใหม่เลยนะ สวยดีนะครับ ใครใช้ iPhone ก็สะดวกสบายเลยแหละ ว่างั้นเถอะนะ มีระบบช่วยเหลือการขึ้นเขาลงเขาด้วยนะ แล้วก็ที่สำคัญคือตรงเนี้ยก็คือเป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับ High 2 High 4 แล้วก็ Low 4 นะครับ อันนี้ก็ครบถ้วนนะ ตรงนี้ที่ชอบก็คือเป็น Wireless Charger ให้ด้านล่างแล้วนะ เรียบร้อย อันนี้คือแหมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆใช้งานได้สะดวกมากสำหรับคันนี้นะครับ ที่วางแก้วน้ำ2ตำแหน่งนะครับ การขับขี่เกียร์นี่เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ มีโหมด Sport Shift Up Shift Down ให้ด้วย แล้วก็มีโหมดการขับขี่ทั้งหมดถึง 3 โหมดเลยนะ Eco Mode Normal Mode แล้วก็ Sport Mode อันนี้ครบถ้วนนะครับและที่สำคัญนะครับ นี่มากับรถให้ด้วยนะ อันนี้คือเจ้าของเดิมนะเขาติดกล้องหน้ารถไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ก็ใช้บันทึกภาพได้เลยอย่างดีเลยนะครับ อันนี้อย่างดีเลย ติดตั้งมาให้เลย เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าที่มาซื้อรถคันนี้ก็จัดเต็มไปให้เรียบร้อยเลยนะครับ เป็นออปชันที่ติดมากับรถผมให้ไปอย่างนี้เลยนะครับ ก็เรียกว่าจัดเต็มมาว่างั้นเถอะ เพราะตัวนี้เป็นรถขับ 4 ตัวท็อป ผมบอกว่าออกห้าง1,839,000 อะไรที่รถหรูมีพึงจะต้องมีครบหมดนะครับ มีเกินกว่าที่คิดด้วยนะพวงมาลัยตัวนี้มี paddle shift ให้ด้วยนะ ก็เน้นสปอร์ตได้ด้วยนะครับ ก็เวลาขับขี่เนี่ยเข้า sport mode แล้วก็สามารถ shift ได้ด้วย อันนี้ถือว่าดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะครับ นี่ โอ้โห กว้างขวางตามสไตล์ Fortuner เลย อันนี้เป็นตำแหน่งที่ผมนั่งก็ยังเหลือสบายๆนะ Headroom Legroom สบายๆ ที่ปรับแอร์ด้านหลังนี่เป็นแบบออโต้เลยนะครับ อันนี้สามารถปรับอิสระได้เพิ่มแรงลม แล้วก็ปรับอุณหภูมิได้ อันนี้ถือว่าดีมากนะครับ แล้วก็ไฟตัวใหม่นี่เป็น LED เรียบร้อยนะ คือดูหรูหรากว่าเก่าอะแต่ก่อนจะเป็นหลอดแบบไฟแบบหลอดมันดูไม่ได้หรูหราเนี่ยแอร์มี 3 ตอนให้นะครับ ถึงด้านหลังเลยนะ แถว 2 แถว 3 มีให้ครบหมดเรียบร้อย สะดวกสบายหรูหรานะ พร้อมนี่เวลาเดินทางไกลที่พักแขนก็มีให้ด้วยนะ Fortuner ต้องเป็นอย่างนี้แหละ สะดวกสบายหรูหรานะครับ มี ซ็อกเก็ตต่างๆนะในการใช้ power outlet ครบถ้วนนะครับ แล้วก็มีปลั๊กให้ด้วยอีกหนึ่งตำแหน่งด้วย อันนี้ดีงาม เอาละเดี๋ยวไปดูด้านท้ายตรงฝาท้ายกัน ก็เป็นจุดขายของ Fortuner รุ่นนี้อีกรุ่นหนึ่งนะครับ เพราะว่าฝาท้ายเอกลักษณ์ Fortuner นี่คือ เป็นฝาท้ายไฟฟ้าอยู่แล้วนะ อันนี้ Fortuner ตั้งแต่รุ่นปี 2015 ก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้าก็เป็นเอกลักษณ์ของ Fortuner ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็คันนี้ลูกค้าเขามีพรมกันเปียกมาให้ด้วยนะ อันนี้ดีนะ เวลาสมมุติเราเอาที่นั่งลง อันนี้ก็สามารถวางของเปียกอะไรได้ด้วยนะ จะได้ไม่เลอะพรมด้านล่างนะครับ อันนี้มีมาให้เลย อันนี้เป็นของ Toyota มาเลยนะ เขียน Fortuner แล้วก็ที่ดีก็คือรถคันนี้เนี่ย นี่ ตัวใหม่นี่ Legender มีระบบ Kick Sensor มาให้เรียบร้อย อันนี้ดีนะ ดีงามเลยแหละนะ เรียกว่ารถยุโรปมีอะไร Fortuner จัดมาให้อย่างนั้นนะครับ ก็เฉพาะ Legender นะ ตัวใหม่เนี่ยมีมาให้เรียบร้อย แล้วสุดท้ายเดี๋ยวเรามาดูเรื่องเครื่องยนต์กันนะครับ เอาละเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กัน นี่เปิดหน้ามาลูกค้าไปเปลี่ยนมาเพิ่มอีกแล้ว โช้คตรงฝาหน้านี่เปลี่ยนโช้คมาเลยเรียบร้อยนะ ไม่ต้องใช้นี่อีกแล้วไอตัวคานแบบนี้ไม่ต้องใช้แล้วนี่ลูกค้าติดตั้งมาเลย ก็ได้ไปเลยกับรถนะครับ ถือว่าดีนะ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องตัวท็อปสุดเลยนะครับ รหัส 1GD ที่ modify ขึ้นมาใหม่นะ ของตระกูล Fortuner เครื่อง 2,800 cc นะครับ ตัวนี้แรงม้าสูงถึง 204 แรงม้าเลยนะ โคตรแรงอ่ะ ตอนนี้ปัจจุบันน่าจะเป็นรถเครื่องดีเซล 2,800 ที่แรงที่สุดนะครับ แล้วก็มี VN Turbo ให้ด้วยนะ แรงบิดเนี่ยสูงถึง 500 นิวตันเลยโหโคตรแรงเลยนะครับแรงด้วยไม่พอประหยัดน้ำมันอีก รถคันนี้เนี่ยเครื่องยนต์เนี่ยประหยัดน้ำมันมาก maintenance ก็ต่ำนะ ค่าใช้จ่ายใน maintenance ต่ำมากนะโตโยต้าไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว ค่าบำรุงรักษาเขาถูกนะครับ แล้วก็ศูนย์บริการเนี่ยหาอะไหล่ง่ายมาก ไม่ต้องกังวลเลยนะครับ ก็หลาย part นี่ก็ใช้อะไหล่ร่วมกับพวกตระกูล Fortuner ในปี 2015 มาได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าโอเคใช้งานได้สะดวกนะครับ สวยๆอย่างนี้นะครับ ดูโครงสร้างเขาด้วยนะ รถสวยเดิมหมดนะครับ เนี่ยกริบเลยนะครับซีลนะครับ แล้วก็โครงสร้างสวยเดิมจริงนะ อันเนี้ยดูได้เลยเพจปี 20 เดือน August นะครับ เดือนสิงหาคม โอเคเลย รถเนี้ยบ สุดท้ายมาดูว่าคุ้มค่าไง เพราะราคาเนี่ยโคตรคุ้ม ราคาคันนี้นะครับ ขอบอกเลยว่าถูกสุดๆนะครับ ในตระกูล Legender ที่ตอนนี้ขายอยู่ในท้องตลาดนะ เป็น Fortuner Legender ปี 20 นะ คันนี้ข้างนอกเขาขาย1.6 ล้านกว่าเราไม่ขายอ่ะ เราขาย1,569,000 เรียกว่าคุ้มสุดถูกสุดในตลาดแล้วนะครับ รีบเข้ามาดูเข้ามาจับจองนะ วิ่ง 28,000 ก็จริงนะ แต่รถมือเดียว ออปชั่นติดตั้งเพิ่มเติมมาให้เต็มแบบนี้แหละ อย่างที่เราเห็นนะครับ ใครยังกำลังจะหา Fortuner สวยๆนะ ไม่อยากจะรอของที่ป้ายแดงนะ มาเอาที่นี่เลยนะครับ รถเรามีนอกจาก Fortuner คันนี้แล้วก็ยังมีสีขาวให้ด้วยนะ แล้วก็มีสีดำอีกคันหนึ่งปี 2021 ด้วยนะ Fortuner Legender ยังมีให้ท่านเลือกอีกหลายคันนะครับ ก็คันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าคุ้มสุดๆแล้วนะ เดือนเมษายนยังเหลืออยู่อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ คุณลูกค้ายังได้โปรโมชั่นเดิมของ Exclusive Motor ของเราอยู่นะครับ เฉพาะรถตระกูล PPV เนี่ยเราให้เลยนะครับ Fixman รับประกัน Fixman 2 ปี 20,000 โลนะครับ ก็ใช้ไปสบายๆ อุ่นใจไม่ต้องกังวลนะครับรถใช้แล้วคุณภาพยังมีให้เลือกอีกเยอะแยะนะครับ ที่ Exclusive Motor นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ